5 เทรนด์นวัตกรรมสูงวัยรู้ไว้ไม่ตกข่าว ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซบด้วยนะคะ 1. นวัตกรรมรถยนต์บินได้ โลกของเรานะคะ ได้มีการพูดถึงกันมานานแต่ในอดีต มีแต่ตัวทดลอง หรือมีให้เห็นในหนังเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ในปี 2023 มีหลายบริษัทเทคโนโลยี ได้ทดสอบรถยนต์บินได้ที่สามารถใช้งานได้จริง ๆ ในชีวิต จะขับรับผู้โดยสารหรือว่าใช้บรรทุกสิ่งของก็สามารถทำได้ถึง 200 กิโลกรัมต่อเที่ยวบิน 2. นวัตกรรมชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าไร้สาย รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV car นะคะ ในตอนนี้เราก็เห็นกันแทบจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน แต่ตอนนี้นะคะเทรนด์ที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่ะ ก็คือ นวัตกรรมการชาร์จแบบไร้สายจากพื้นถนนทำให้ผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าสามารถขับรถไปได้ชาร์จไฟไปพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปการชาร์จไฟคงจะไม่ต้องเสียบสายและไม่ต้องกลัวแบตหมดอีกต่อไปค่ะ 3. นวัตกรรมเมืองเสมือนจริง Metaconomy ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะคะ เราคงได้ยินคำว่า Metaverse กันอยู่บ่อยๆ ที่เป็นการพัฒนาโลกเสมือนจริงให้เรามีชีวิตบนโลกดิจิทัล เสมือนโลกอีกหนึ่งใบ แต่ในปี 2023 จะเป็นการมาถึงของ Metaconomy ที่เป็นการรวมกันของ Metaverse และ Economy เป็นการต่อยอดเรื่องเดิมที่มีให้กลายเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ นั่นก็คือการเปลี่ยนโลกเสมือนจริง ให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจย่อมๆ ต่างจาก Metaverse นะคะที่เปิดให้ใช้ในแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างจะใหม่ อนาคตเราอาจจะมีประเทศที่เราสามารถอาศัยบนโลกดิจิทัลได้อย่างจริง ๆ ก็ได้ค่ะ 4. นวัตกรรมซูเปอร์แอปรวมทุกอย่างไว้ที่เดียว เชื่อว่าในสมาร์ทโฟนของเราต้องมีแอปติดเครื่องมากกว่า 20 แอป แต่นวัตกรรมใหม่ๆ ในยุคดิจิทัลที่หลายคนกำลังให้ความสนใจก็คือ เรื่องของซูเปอร์แอปหรือว่า Everyday App ที่ในแอปเดียวจะเป็น Ecosystem รวมทุกความต้องการของชีวิตภายในแอปเดียว สามารถสั่งอาหาร ใช้จ่ายเงิน ใช้เรียกรถ หรือว่าฟังก์ชันการกู้ยืมเงินเป็นต้นค่ะ 5. นวัตกรรม Cyber Security ท่องเน็ตอย่างปลอดภัย ความปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องแซงหน้าให้ไกลกว่านั้น ในปี 2023 นวัตกรรมใหม่ๆ ด้านไซเบอร์ก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจ เช่น การป้องกันการแฮ็กจากระยะไกล โดยเฉพาะรถยนต์ เพราะรถยนต์ตอนนี้ส่วนใหญ่จะถูกควบคุมโดยซอฟต์แวร์ในรถ อาจจะทำให้ตกเป็นเป้าโจมตีได้ง่ายค่ะ เราอาจจะได้เห็นซอฟต์แวร์สแกนไวรัส หรือว่าป้องกันมัลแวร์ในรถยนต์ก็ได้ ในเรื่อง Cyber Security คนใช้ทั่วๆไปหรือว่าสูงวัยอย่างเราอาจจะเข้าใจยาก แต่ตอนนี้ค่ะก็พบเห็นกันอยู่เป็นประจำอย่างเช่น พวก call center ลิงก์หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ ที่หลอกให้เรากดโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเทรนด์นวัตกรรมใหม่ๆ ในปี 2023 เท่านั้นนะคะ ที่สูงวัยอย่างเราจะต้องรู้เท่าทันบ้างเหมือนกันค่ะ จะได้ไม่ตกเทรนด์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ